ชิบิไปฉีดยาฉีดยาฉีดวัคซีนใช่ไหมคะอ่เย่เอมุสตชบเ้ได้น้ได้ด้อไ้ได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 ้โอ้ร้อนมากวันนี้พาิบิมหาหมอนะคะคิดว่าพี่ชิบิจะกลัวไ้มลูกกลัวนะกลัวกลัว กลัวเหมือนนี้ไหมนี้กลัวไหมตอนฉีดวัคซีนอือกลัวอือนั่นแหละชิบิก็เหมือนกันเอ้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในไม่รู้จะให้ถ่ายหรือเปล่านะโอเคค่ะปาชิบินี่ ตอนนี้เรามาถึงคลินิกกันแล้วนะคะพาพี่ชิวีมาฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ชิวีจะโยวยวายไหมหรือจะงับมือคุณหมอไหมนะคะมิจังอาจิกะหน้ากัดน้ากัดชีวีคงรู้แล้วว่าใครมาฉีดยาชิวีเริ่มเต้นเต้นเ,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 เบื่เบื่อแล้วชีวีเริ่มสั่นแล้วนะคะเริร่มสั่นยิ่งขึ้นแล้ว อันดับแรกคือชั่งน้ําหนักก่อนนะคะคุณหมอบอกว่าพี่จีบีผอมลงนะคะพผอมลงนิดหน่อยปีที่แล้วรู้สึกจะหนึ่งจุเอ่อหนึ่งจุดเจ็ดปีนี้หนึ่งจุดหหอะไรประมาณเนี้ยคะ่ะนิดนึง่ง

まだมยะอ่ายนี่ย <lonely> ิบิจะงับมือคุณหมอนะคะก็เลยต้องใส่ที่ค้อปากไว้แล้วคุณหมอจะใส่ให้แต่เขาใส่ไม่ได้แม่ก็เลยต้องคนไี่เองนะคะจัดการเองที่ไหนเ้าตนมาโน้ตต้องการสัมผัสคิดว่าจะสัมผัสแต่ก็ไม่ได้ พี k ui k ui ma ่ชิบีเคยหนีออกจากบ้านครั้งหนึ่งนะคะแล้วไม่มีใครรู้เลยมารู้อีกทีคือตำรวจมาส่งที่บ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วครั้งนั้นมาเขาน่าจะตกใจมากจนทำให้เขากลัวมาเลยค่ะแล้วใครเอามือเข้าไปใกล้ๆแม้แต่คนในบ้านอย่างเงี้ยโดยที่แบบเข้าวไวยอะไรเงี้ยเขาก็จะงับมือนะคะชิบี เดี๋ยวเีวเาไปูเ่ยี่นั่นที่นั่นทีนัี่นั่นี่นันี่นัี่นี่ัีี่ั่นนี่ やっぱりる時はเดี๋ยวพิชบีจะโดนคุณหมอเสียบก้นนะคะเช็คอุณหภูมิค่ะแต่ตอนนี้รอผู้ช่วยมาช่วยจับพิชบีอยู่นะคะเจ้าตัวกุ๊กกิ๊กเต้ ทิบิงวงวงทีบีทบเจดะเกนะแปบ๊บเดียวนาลูกแป๊บเดียวแบบป๊บเดียวแป๊บเดียวรู้รู้ว่าเจ็บรู้ว่าเจ็บนาลูกอดทนนิดเดียวนเดียวอนเดีว

ต่อไปคือของจริงแล้วนะพี่จีบีจะโดนคุณหมอจิ้มก้นแล้วฉีดวัคซีนแล้วนะคะพี่มีกลัวเข็มนะคะเข็มมาไปดีกว่า<อ>ทิ้งพี่ละทิ้งพี่จีบีละให้หรือจะไม่หมอให้นาน เพื่อนๆที่ดูอยู่ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชีบีด้วยนะคะพี่ชีบีจู้จู้น้องๆหนี้หมดเลยเพื่อนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจ็บลูกเจ็บเจ็บพี่จิบีฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพากลับบ้านกันแล้วค่ะพี่บีเก่งไหมครับเก่งครใช่พี่จิบีเก่งครับงั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย